คุยกันวันเสาร์ช่วง Book Club สนับสนุนโดยปตทพลังที่ยั่งยืน
Do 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 do. Do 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 do. Do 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 do.
Book Club วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับผู้แปลหนังสือเพลงรักบทสุดท้าย The Last Song นะคะ ของเจ้าพ่อนิยายรักโรแมนซ์นิโคลัส สปาร์คที่ฝากผลงานไว้หลาย ๆ เล่มด้วยกัน วันนี้เรานั่งอยู่กับคุณวรางคณาเหมศุกลนะคะ หรือน้องกวาง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องกวางค่ะต้องถามก่อนว่าก่อนที่จะมาแปลหนังสือเล่มนี้นี่มีแปลหนังสือเล่มอื่นมาก่อนหรือเปล่าคะ
เล่มนี้เป็นเล่มแรกเลยค่ะ
เล่มแรกเลยโอ้ตอนได้แปลเล่มนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ ก็รู้สึกดีใจที่ได้แปลของนิโคลัส สปาร์กนะคะเพราะว่านิโคลัส
ค่ะ
สปาร์กเนี่ยถือได้ว่าเป็นเจ้าพ่อนิยายรักโรแมนติกนะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสของเราที่ได้ถ่ายทอดเนื้อหาของนิยายเรื่องนี้เป็นภาษาไทยนะคะ
อ๋อ ค่ะ อาตอนตอนที่ก่อนจะมาแปลเราเป็นคนเขียนหนังสือหรือเปล่าคะ
ค่ะ เปล่าค่ะ
เปล่าเลย
ค่ะ
นี่คือเล่มแรก
เล่มแรก
ไม่ได้เขียนมาก่อนไม่ได้แปลมาก่อนแต่ได้แปลของนิโคลัส
ค่ะ ค่ะ
สปาร์คต้องบอกคุณผู้ชมว่านิโคลัส
ค่ะ
สปาร์คนี่เขามีผลงานโด่งดังที่พูดไปต้องรู้จักเดี๋ยวน้องกวางลองอธิบายหน่อยมีเล่มอะไรบ้าง
เรื่อง อ่า ที่รู้จักกันทั่วไปนะคะ ก็คือเรื่อง
ค่ะ
The Notebook หรือว่าปาฏิหาริย์บันทึกรักซึ่งสำนักพิมพ์มติชนเป็นผู้จัดพิมพ์นะคะ
อืม ค่ะ
ก็คนแปลนี่ก็จะเป็น เอ่อ คุณจีรนันท์พิชญ์ปรีชาค่ะ
อ๋อ
นักกวีซีไรต์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นนิยายเกี่ยวกับ เอ่อ คนผู้หญิงผู้ชายสองคน
ค่ะ
ที่รักกันมานานมาก
อืม
จนกระทั่งสุดท้ายผู้หญิงเนี่ยเป็นอัลไซเมอร์
ค่ะ
แล้วก็ต้องมีการเล่าเรื่อง เล่าเรื่องความรักที่เขาเคยเจอกันยังไง รักกันยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมประมาณนั้นแล้วเล่มนี้ล่ะบทเพลงรักเพลงรักบทสุดท้ายนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
The Last Song
ค่ะ
เรื่องราวมันเป็นยังไงบ้าง
เรื่องราวก็เป็นเรื่องของรอนนี่นะคะเด็ก
ค่ะ
เด็กผู้หญิงวัย สิบเจ็ด
โอ้เป็นวัยรุ่น
ซึ่ง เป็นวัยรุ่นค่ะ
อยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเลยอื่ม
ใช ค่ะ ก็คือว่ารอนนี่เนี่ยเป็น เป็นนักเปียโน เล่นเปียโนเก่ง แล้วก็พ่อของรอนนี่ก็เป็นนักเปียโนเหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้มีวันหนึ่งเนี่ยพ่อ พ่อกับแม่ของรอนนี่หย่ากัน แล้วพ่อก็จากครอบครัวไป
อืม
รอนนี่ก็เลยโกรธพ่อ ก็เลยเลิกเล่นเปียโนไปเลยอะค่ะ
อ๋อเป็นปมในใจเขาใช่ไหม่คะอืม
ค่ะ ใช ใช่พอทีนี้พอมีอยู่ซัมเมอร์หนึ่งเนี่ย รอนนี่ต้องไปใช้ ใช้เวลาอยู่กับพ่อ
อืม
ก็เลย รอนนี่ก็เลยตั้งแง่ว่าเนี่ยจะไม่คุยกับพ่ออีกเลย
ค่ะ
ถึงไปอยู่กับพ่อก็จะไม่เล่นเปียโน จะไม่มีปฏิสัมพันธ์กับพ่ออีก
อืม คือ Anti ว่างั้นอืม
ใช่แอนตี้ไปเลยค่ะ
แล้วมันเกิด หักมุมอะไรเกิดขึ้น
ก็มันจะเป็นเรื่องการปรับความเข้าใจระหว่างรอนนี่กับพ่อ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ซึ่งหนังสือบอกว่าจากความเกลียดสู่ความรัก
ค่ะ
กลั่นเป็นบทเพลงล้ำค่าที่สุดในชีวิต
ใช่ค่ะ
นั่นคือหนังสือเล่มนี้ได้หักมุมไว้แบบนี้
ใช่ค่ะ
ตามสไตล์ของ นิโคลัส สปาร์กส์เลย
ใช่ค่ะ
อ่า
ค่ะ
เราเคยติดตามผลงานเขาก่อนที่จะรู้ว่าเราต้องได้มาแปลหนังสือของเขาไหมคะ?
ก็เคยอ่านเอ่อ The Notebook นะคะหรือว่าปาฏิหาริย์บันทึกรักแล้วก็อ่านเรื่อง
อืม ค่ะ
A Walk to Remember
อ๋อ เป็นภาพยนตร์ด้วยนี่
ค่ะก้าวรักในรอยจำค่ะ
อา อา ตอนนั้นก็ได้อ่าน
ค่ะ
ตอนนั้นชื่นชอบไหม?
ชื่นชอบค่ะเพราะว่าเอ่อมีความค่อนข้างจะลุ่มลึกในการเขียนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สะท้อนอารมณ์มาได้ดี
อืม
ค่ะเป็นสไตล์ของ นิโคลัส สปาร์ก
อา แต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ย
ค่ะ
เป็น เป็นนักแปล เดี๋ยวเรียกได้ว่าอย่างงั้นแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
นักแปล
ค่ะ
นวนิยาย หรือนิยายต่าง ๆ หรือหนังสือต่าง ๆ ที่เป็นสไตล์รักโรแมนซ์หรือเปล่าคะ
ค่ะ ก
ส่วนตัวแล้วช็อบยังไง?
ก็อ่านได้นะคะอ่านของนิโคลัส สปาร์กสองเล่มมันก็รู้สึกว่าประทับใจอ่านแล้วรู้สึกเอ่อร้องไห้ไปกับตัวละคร
ค่ะ อ๋อ อืม
ค่ะ
แล้วชอบ ชอบ ชอบแนวไหนเอ่ย?
ถ้าเป็นส่วนตัวแล้วชอบแนวลึกลับมากกว่า
ส่วนตัวแล้ว ชอบแนวลึกลับแต่วันนี้แปลเรื่องราวของความรักเลยนะคะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
การ การเอาหนังสือที่เป็นภาษาต่างประเทศมาแปล
ค่ะ
เรา มันยากยังไงไหม มันกว่าจะถ่ายทอดใน ในภาษาไทยอะ
ค่ะก่อนอื่นก็คือต้องอ่านอ่านหนังสือต้นฉบับภาษาอังกฤษรอบหนึ่งก่อนแล้วก็วิเคราะห์ว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไงพล็อตเรื่องพล็อตเรื่องไปทางไหน
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ค่ะแล้วก็ถึงจะมากลั่นได้ว่าจะสะจะต้องแปลด้วยภาษาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อืม ค่ะ เราอ่านรอบหนึ่งเรารู้เรา
ค่ะ
เราเข้าใจเลยไหมคะ?
ค่ะเข้าใจเลยค่ะว่าตัวละครแต่ละคนเนี่ยเป็นแบบไหนเป็นบุมีบุคลิกลักษณะยังไงมีวิธีคิดยังไง
เข้าใจเลย อืม อื ม อืม
เพราะฉะนั้นตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะมีสไตล์การพูดไม่เหมือนกันเราก็ต้องสะท้อนออกมาให้ได้
อืม ให้ได้
ค่ะ
ต้องถามว่าสำหรับผลงานชิ้นแรกของชีวิตเลยนะรู้สึกภูมิใจและรู้สึกว่าเรา
ค่ะ
เราเดินมาถึงเส้นชัยของความสำเร็จหรือยัง?
ก็ภูมิใจมากค่ะเพราะว่าการแปลหนังสือนี่เป็นความฝันมาตั้งแต่ยังเด็กอะค่ะเพราะ
อา เด็ก ๆ ฝันว่าอยากแปลหนังสือเหรอ?
ค่ะชอบอ่านนิยายแปลแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าคนแปลนี่ต้องมีความสามารถพิเศษมีความสามารถเฉพาะตัวในการถ่ายทอดเรื่องราว
อา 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 ค่ะ อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เล่มนี้
ค่ะเล่มนี้เป็นความภูมิใจมากๆค่ะ
ภูมิใจ อาแล้ว ในอนาคตจะมีผลงานอื่น ๆ อีกไหม?
มีค่ะตอนนี้กำลังแปลนิยายอีกเล่มหนึ่งนะคะเป็นนิยายประวัติศาสตร์ของ
ค่ะ แล้วเราเราคิดที่จะเขียนเองไหมคะ?
ก็ยังไม่คิดอะค่ะค่ะแต่ว่าต่อไปค่ะแปลก่อนแล้วก็สะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆอาจจะเขียนเองในวันหนึ่งนะคะ
เอออยากแปลก่อน อืม ค่ะ แต่เมื่อกี้บอกว่าเล่มที่จะแปล อ ต่อไปเป็นประวัติศาสตร์ซึ่งมันคนละมุมกับด้านนี้เลยนะเออ
ค่ะประวัติศาสตร์คนละแนว <chuckles> ค่ะ
แปลถึงไหนแล้วคะ?
แปลก็ประมาณได้ประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ของเล่มแล้วค่ะค่ะ
เออ นะคะ สนุกไหม?
สนุกดีค่ะ
สนุกดีแสดงว่าได้ทุกแนวเลย
ได้ความรู้ ค่ะได้ทุกแนว
เอ่อ ต้องบอกว่า ต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นเรื่องของนิยายรักโรมานซ์อะนะคะ
ค่ะ
หลังจากที่เราอ่านไปแล้ว เราแปลไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
หนังสือ เอ่อ เล่มเนี้ย เพลงรักบทสุดท้ายมันให้ข้อคิดอะไรกับผู้อ่านบ้าง?
ค่ะ ก็จะเป็นเรื่องราวการเติบโตของรอนนี่นะคะก็คือเป็นการเติบโตทั้งในในเรื่องในแง่ร่างกายจิตวิญญาณแล้วก็ความคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ธีมหลักของเรื่องก็จะเป็นการเรียนรู้ที่จะให้อภัยการปรับตัวเข้าหากันความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูก
ค่ะ อืม
แล้วก็มีเรื่องความรักในช่วงวันหยุดด้วยอะค่ะ
อืม
ค่ะ
ความรักในช่วงวันหยุดคือ
ค่ะ คือรอนนี่ระหว่างที่ไปอยู่กับพ่อช่วง summer ก็จะเจอหนุ่ม
อ๋อ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องราวรักโรมานซ์
คือจะเป็นมีการปิ๊งรักกัน
ปิ๊งรักกันแหม
ค่ะ
นะคะ เอาตขนาดนี้เลย
ค่ะ
ทีนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าหนังสือของผลงานนิโคลัส สปาร์คเนี่ยวันนี้คุณกวางภูมิใจมากที่ได้แปล เพราะว่าเขาได้ถูกแปลในภาษาต่างๆเนี่ยหมายถึงเล่มอื่นๆด้วยนะ
ใช่ค่ะ
กว่า สามสิบภาษา
สามสิบภาษาค่ะ
แล้วก็มียอดจำหน่ายสูงเกือบ ห้าสิบ ล้านเล่ม
ค่ะ
เป็นอันดับหนึ่งของ New York Times ในหลาย ๆ เรื่องด้วยกัน
ค่ะ ทุกเล่มเลยนะคะ
นะ ทุกเล่มเลยเหรอคะ
ค่ะ
โอ้
ค่ะ ติดอันดับ New York Times ทุกเล่ม
เออเรา
ค่ะ
เรา วันหนึ่งเราอยากเป็นผู้แปลที่หนังสือได้รับความนิยมเป็น Best Seller อย่างนี้ไหม
ค่ะ ค่ะอยากค่ะ
อยากไหม ฝันสูงสุดของคุณกวางคืออะไร
ก็คือได้เป็นนักแปลที่มีคนรู้จักอะค่ะ มีคนติดตาม
ค่ะ อา
อันนี้เป็นฝันสูงสุดนะคะ
ฝันสูงสุดเลยนะ
ค่ะ
แต่วันนี้เริ่มต้น
ค่ะ
เริ่มต้นได้ดี
เริ่มต้นค่ะ
เริ่มต้นได้ดี อีกไม่ไกลทีเดียวนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะ ไปหาอ่านกันได้นะคะ ที่เป็นของสำนักพิมพ์
มติชนค่ะ
มติชนนะคะ
ค่ะ
เป็นนวนิยายขายดีอันดับหนึ่งของ New York Times นะคะ วันนี้อยู่ในมือคุณกวางได้แปลออกมาให้คนอ่านได้อ่านแล้วนะคะเพลงรักบทสุดท้าย
ค่ะ
The Last Song นะคะ วันนี้
ค่ะ
ทางสำนักพิมพ์มติชนนะคะ นำมามอบให้กับเราจำนวน สาม เล่มด้วยกันนะคะ
ค่ะ
เอาไปอ่านฝีมือ
ค่ะ
นักแปลรุ่นใหม่คนนี้นั่นแหละนะคะพิมพ์คำว่าอะไรดี
ค่ะ
พิมพ์คำว่า รอนนี่อ่านะคะเป็น
รอนนี่ค่ะ ค่ะ
รอนนี่คือนางเอกนางเอกนะคะ
นางเอกค่ะ
นางเอกตรงนี้นะคะพิมพ์คำว่ารอนนี่นะคะ
ค่ะ
ส่งเข้ามาที่ สี่สองสอง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ค่ะ หรือว่าอีเมลนะคะ saturdaytalk at hotmail dot com ค่ะ เพลงรักบทสุดท้ายจะถึงมือคุณผู้ชมผู้โชคดีแน่นอน วันนี้ต้องขอบคุณน้องกวางมากค่ะที่มาร่วมพูดคุยกับเรา
ค่ะ
ขอบคุณคะ
ขอบคุณค่ะ ข่อบคุณค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ ก่อนที่จะไปสู่ช่วง Cooking Club นะคะ คุณจุ๊บแจงมีกิจกรรมดีๆจาก Tesco Lotus มาฝากค่ะ ไปติดตามชมค่ะ